เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่ 92 ไปเซียงซิ่วถูกนำตัวเข้ามายังค่ายทหาร เพราะนางแต่งกายเป็นชาย จึงถูกลากตัวมาโยนในกระโจมบัญชาการที่มีแม่ทัพซือลู่เป็นผู้บังคับบัญชา
สาดน้ำ ขอรับ
ซ่า น้ำเย็นถังหนึ่งถูกสาดโครมใส่ไปเซียงซิ่วนางค่อยๆได้สติแล้วลืมตา เริ่มแรกสายตาหญิงสาวยังคงพร่ามัวก่อนจะชัดขึ้น นางเงยหน้าก่อนจะรับรู้ได้ว่าตัวเองไม่ได้ถูกมัด แต่ถึงยังไงก็คงหนีไปไม่ได้อยู่ดี เพราะมีทหารฝ่ายศัตรูอยู่รอบด้าน เฮ้อ นึกอยู่แล้วเชียวว่าต้องโดนจับ ช่างเถอะ อย่างมากก็แค่ตาย นางอาจได้กลับไปโลกปัจจุบันด้วยวิธีนี้ก็ได้ หลังจากปลอบใจตัวเองแล้ว นางก็ไม่กลัวอีกต่อไป ไปเซียงซิ่วลุกขึ้นนั่งสะบัดผมไปด้านหลัง จัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย นางจะไม่มีวันคุกเข่าให้พวกที่จับตัวมาเป็นอันขาด
ผู้หญิงงั้นหรือ
แม่ทัพซือรู้ได้ทันที หลังจากเห็นเสื้อผ้าที่เปียกโชกแนบไปกับร่างหญิงสาว ถ้าใช่แล้วยังไง ถึงนางจะไม่ยอมรับ แต่พวกศัตรูก็ต้องดูออก ถ้างั้นก็ยอมรับไปเลยไม่ดีกว่าหรือ
เกินคาด จะมีผู้หญิงคนไหนกล้าทำเช่นนี้ ผู้สมรู้ร่วมคิดของเจ้าไปไหนเล่า เจ้าเป็นคนของหลงเหิงหรือ
ข้าเป็นเพียงชาวเมืองสู แค่อยากให้พวกเจ้าเลิกรุกรานบ้านพวกเราเสียที เกี่ยวอะไรกับคนชื่อนั้นด้วย ใครๆก็รัก และต้องปกป้องบ้านเมืองตัวเองทั้งนั้น
สูงส่งจริง
แม่ทัพซือเดินเข้ามาใกล้ ถามด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือก
เจ้าฆ่าท่านราชครูหรือ
ถ้าทำแล้วไง ถ้าไม่ทำแล้วไง ไปเซียงซิ่วตอบแบบไร้ความยำเกรง จ้องตาอีกฝ่าย อยากจะให้เขาฆ่านางให้จบๆไป แต่ยิ่งมองก็ยิ่งประหลาดใจ ทำไมชายผู้นี้ถึงดูคุ้นตา ไปเซียงซิ่วขมวดคิ้วแน่น หล่อแบบนี้เคยเห็นที่ไหนนะ แต่ยังไงนางก็ไม่ชอบหน้าอยู่ดี จังหวะนั้นเอง อีกฝ่ายก็ชักมีดสั้นมาจ่อที่คอนาง ด้วยสีหน้าเหี้ยมเกรียม ดี นางจะได้กลับบ้านสักที หญิงสาวปิดตาลง นึกถึงหลงเหิงเป็นครั้งสุดท้าย หลงเหิง ท่านต้องดูแลลูกของเราให้ดีนะ อย่าเป็นทุกข์เพราะข้า ไม่งั้นข้าจะไม่ให้อภัยท่านแน่ จากนั้นนางก็เชิดหน้าขึ้น จ้องหน้าอีกฝ่ายอย่างหยิ่งผยอง ริมฝีปากโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้ม
เจ้าไม่กลัวงั้นหรือ
กลัวสิ เขาไม่เคยเห็นใครดูอาถรรพ์ในขณะที่ยอมรับว่ากลัวมาก่อน จึงรู้สึกประหลาดใจ สุดท้ายก็หัวเราะเสียงดังลั่น
ฮึ กลัวจริงหรือ ข้าไม่คิดว่าอย่างนั้นนะ ข้าจะลองแสดงให้เจ้าเห็นว่า ความกลัวจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไร ดีไหม ไม่จำเป็น เสียเวลาเปล่า ข้าไม่ได้มีความลับที่เจ้าอยากรู้ หากอยากจะฆ่าเพื่อแก้แค้นให้ราชครูก็ทำเลย ทำไมข้าต้องล้างแค้นแทนเขาด้วย หญิงงามย่อมมีประโยชน์มากกว่าคนตายอยู่แล้ว เจ้าสามารถเป็นนางนกต่อให้ข้าได้
ซือลู่เชยคางไปเซียงซิ่วขึ้น ถึงนางจะดูมอมแมม แต่ก็ไม่อาจปิดบังความงาม ไม่มีผู้ชายที่ปกติดีคนไหน จะยอมละสายตาจากผู้หญิงคนนี้ แล้วใครกันนะ ที่ทนเห็นนางทำเรื่องเสี่ยงตายแบบนี้ได้
ญาติของข้า ถูกเจ้าและทหารของเจ้าฆ่าตายหมดแล้ว เจ้ายังมีแก่ใจล้อเล่นกับข้าอีกหรือ
ไปเซียงซิ่วตัดสินใจแล้วว่าจะไม่มีทางเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างนางและหลงเหิงอย่างเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นคนพวกนี้อาจใช้นางเพื่อขู่หลงเหิง หากเขาต้องเลือกระหว่างนางกับบ้านเมือง เขาคงแทบใจสลาย นางไม่มีวันให้หลงเหิงต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนั้น
งั้นหรือ
ซือลู่ไม่เชื่อนางแม้แต่น้อย แต่ก็ยังหาวิธี รีดความจริงจากนางไม่ได้ ขณะที่ทั้งคู่กำลังประเมินกันและกันอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงโหยหวนดังมาจากด้านนอก
ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพ โปรดคืนลูกให้ข้าด้วยเถิด เขาไม่ใช่ลูกของต้วนอินยิง
ตลกแล้ว ไปเซียงซิ่วขนลุกซู่ไปทั้งตัว เมื่อได้ยินเสียงนี้ นางเอก นางเอกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น ไหนมีข่าวมาว่านางแต่งงานเข้าตระกูลจี้แล้ว อยู่อย่างสงบสุขในเมืองหลวง แล้วนางมาทำอะไรที่ค่ายทหาร แถมยังพูดเรื่องขอลูกคืนด้วย ทหารฝ่ายศัตรูจับตัวลูกของนางมาทำไม เพราะเด็กคือสายเลือดของต้วนอินยิงงั้นหรือ ราวกับยืนยันความคิดของไปเซียงซิ่ว เพราะภาพต่อมาคือนางเอกถลาเข้ามาในกระโจม ถึงอีกฝ่ายจะเผชิญเหตุการณ์ต่างๆมามากมาย แต่ก็ทำลายท่าทางบริสุทธิ์ดุจดอกบัวขาวไม่ได้เลย รักษาภาพลักษณ์นางเอกได้ดีจริงๆ ไปเซียงซิ่วมองอีกฝ่ายอย่างตกตะลึง กลัวนางเอกจะจำนางได้ จึงรีบก้มหน้าเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกต
ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คนอย่างเจ้าจะเข้ามา ออกไปซะ
ท่านแม่ทัพจ้องหลินเชียนจือตาแทบถลน คิ้วขมวดแน่น เขาคิดผิดจริงๆ หากไม่ใช่เพราะได้ยินมาว่านางพยายามจะล้างแค้นให้กับน้องชายคนรองของเขาที่ตายไป ซือยิงหรือที่รู้จักกันในนามต้วนอินยิง เขาก็คงจะฆ่านางทิ้ง แล้วเอาแค่เด็กมา ตอนแรกนางยอมรับกับเขาว่าพ่อของเด็กคือต้วนอินยิง แต่มากลับคำพูดทีหลัง แล้วใครอื่นจะเป็นพ่อเด็กได้อีก ถ้าไม่ใช่ต้วนอินยิง ชายชาวยุทธคนนั้นงั้นหรือ ตามจริงแล้วเขาต้องการแค่เด็กที่เป็นผู้สืบสกุลของน้องชาย ซือลู่จึงรู้สึกรำคาญและรังเกียจทุกครั้งที่ต้องจัดการปัญหาของผู้หญิงคนนี้ หากเป็นสถานการณ์ปกติ เขาก็พอจะอดทนกับนางได้อยู่ แต่วันนี้เขามีเรื่องปวดหัวมากมาย วิ่งเข้าหาไม่หยุด ไหนจะเรื่องราชครูถูกฆ่า แล้วยังเรื่องผู้บุกรุกที่ลอบปีนเข้ากำแพงเมือง ยิ่งไปกว่านั้น เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกี่ยวข้องกับหลงเหิงหรือไม่
ทหาร พาฮูหยินกลับไปที่กระโจม อย่าปล่อยให้ออกมาได้อีก
คืนลูกข้ามา ลูกข้า เขายังเด็กนัก ทำไมท่านต้องพาเขาไปจากข้าด้วย
หากอยากให้ลูกเจ้ามีชีวิตอยู่ ก็ทำตัวให้ดี ไม่งั้นข้าอาจทำอะไรที่เจ้าคาดไม่ถึงก็ได้
ไม่นะ อย่าทำอะไรเขา เขาเป็นแค่เด็กเท่านั้น หลินเชียนจือรู้สึกหวาดกลัว แต่พยายามควบคุมอารมณ์ไว้ แล้วพูดต่อว่า ขอให้ข้าได้เห็นเขาหน่อยได้ไหม แค่นิดเดียวเท่านั้น
ทหาร พานางไปหาอ่องน้อย ให้เจอแค่ครู่เดียวก็พอ
ซือลู่รู้สึกระอา จึงอนุญาตให้หลินเชียนจือได้เจอลูก นางเหลือบมองมาทางไปเซียงซิ่วก่อนจะเดินออกไป ไปเซียงซิ่วลอบมองเหตุการณ์อยู่ รีบก้มหน้าหลบสายตาทันที หลังจากทุกคนออกไปแล้ว ท่านแม่ทัพก็จับหน้าไปเซียงซิ่วให้เงยขึ้น เห็นชัดว่าหญิงสาวกำลังตกใจ เขาแสยะยิ้มถามเสียงเยียบเย็น
เจ้ารู้จักนางด้วยหรือ
ไปเซียงซิ่วพยายามรวบรวมสติ นึกออกทันทีว่าคนผู้นี้เหมือนใคร ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนางถึงรู้สึกไม่ถูกชะตาด้วย ตั้งแต่แรกเห็น ใบหน้าเขาคล้ายกับเจ้าวิปริตต้วนอื่นยิงนั่นเอง เพียงแต่คนผู้นี้มาในแบบชอบวางก้าม มิน่าเขาถึงจับตัวลูกหลินเชียนจือมา คงคิดว่าเด็กคนนี้เป็นทายาทของตระกูลเขาสินะ ข้าก็แค่เห็นว่านางเป็นมารดาที่น่าสงสารคนหนึ่ง เจ้าจับลูกของนางมาทำไม ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ไปเซียงซิ่วตั้งใจพูดให้อีกฝ่ายโกรธ เพราะหวังจะให้เขาฆ่านาง แต่สิ่งที่นางไม่มีทางรู้ก็คือ ยิ่งนางทำตัวไม่ปกติเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งอยากรู้จักนางมากขึ้นเท่านั้น หากไปเซียงซิ่วรู้อย่างนี้ นางคงกลับไปแสดงตนว่าเป็นกระต่ายขาวแสนบอบบางตามเดิมแน่ แต่ถึงเขาจะไม่ฆ่านาง ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยให้อยู่อย่างสบาย
ก่อนที่จะห่วงคนอื่น เจ้าห่วงตัวเองเสียก่อนเถอะ ทหารนำตัวนางไปห้องสอบสวน
ซือลู่อยากรู้ว่านางจะทนได้ถึงขั้นไหน นางจะยอมแพ้เพราะความเจ็บปวด ความกลัว หรืออะไรกันแน่ ไปเซียงซิ่วกลัวจริงๆแล้วตอนนี้ นางขอตายดีกว่าโดนสอบสวน แต่ความตายก็ยังดูเหมือนอยู่ไกลเกินเอื้อม พวกทหารพาตัวนางไปที่กระท่อมหลังเล็ก มัดนางไว้กับเสา ไปเซียงซิ่วพยายามดิ้นรนขัดขืน แต่ไร้ประโยชน์ จนหญิงสาวเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง แม่ทัพซือเดินเข้ามาในห้อง ในมือถือแส้หนังสีดำสนิท ยิ่งกว่าท้องฟ้ายามค่ำคืน ดูท่าแล้ว หากโดนเฆี่ยนด้วยแส้นี้ คงจะเจ็บมาก ไปเซียงซิ่วอยากจะร้องไห้ แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด น้ำตากลับไม่ยอมไหล นางอยากจะร้องขอความเมตตา แต่กลับไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปาก หญิงสาวทำได้เพียงยิ้มให้แม่ทัพซืออย่างเย็นชา ซึ่งเขาก็ตอบกลับด้วยการโบยอย่างเหี้ยมโหด เจ็บ แต่เห็นได้ชัดว่าเขาเบามือกับนาง ไปเซียงซิ่วกัดฟันแน่น เพื่อคลายความเจ็บปวด จ้องเขาเขม็ง โดยไม่ปริปากสักคำ ซือลู่ชะงักเมื่อเห็นนางจ้องเขา นางพยายามโปรยเสน่ห์ใส่ข้าหรือ สายตานั่นไม่ได้มีความดุดันอยู่เลย แต่ก็มีความเป็นไปได้ ในเมื่อความงามของสตรีเป็นอาวุธที่แหลมคมที่สุดของพวกนาง ผู้หญิงคนนี้พยายามทำให้เขาใจอ่อน แล้วยอมปล่อยนางงั้นหรือ ใจของเขาเริ่มแกว่ง จะทำอย่างไรดี ไปเซียงซิ่วคงเป็นบ้าแน่ หากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ นางจ้องเขาเขม็งเสียขนาดนี้ ไม่ได้คิดจะโปรยเสน่ห์เลยสักนิด ไม่จำเป็นที่เขาต้องใจอ่อน ไม่เลย หญิงสาวแค่อยากให้ชายผู้นี้ฆ่านางซะ แต่ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ว่าอีกคนกำลังคิดอะไร ดังนั้นหลังจากลังเลกันไปมาครู่หนึ่ง ซือลู่จึงตัดสินใจเฆี่ยนนางอีกครั้ง คงจะเป็นการขายหน้า หากเขาไม่เฆี่ยนนางซ้ำ ทั้งที่มีสายตาหลายคู่จับจ้องอยู่ แต่คราวนี้ไปเซียงซิ่วเตรียมใจไว้แล้ว นางกัดฟันก้มหน้านิ่ง ไม่ร้องสักแอะ นางหลับตาราวกับไม่สนใจใยดีเสียด้วยซ้ำ แม่ทัพซือไม่พอใจท่าทางของไปเซียงซิ่วอย่างที่สุด เขาโบยนางอีก10 ครั้ง จนเสื้อผ้าขาดวิ่น เลือดไหลซิบออกจากบาดแผล ไปเซียงซิ่วทนความเจ็บปวดไม่ไหว ร้องครางออกมาเบาๆ อีกฝ่ายเหมือนจะพอใจกับความเจ็บปวดของนาง เขาลดแส้ในมือลง แล้วถามเสียงหย่อ
เจ้าพร้อมจะพูดแล้วสินะ
ข้าไม่มีอะไรจะพูด ทำไมไม่สู้กันตรงๆ เป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า ทำตัวเป็นยายแก่ไปได้ ไปเซียงซิ่วต่อปากต่อคำอย่างเดือดดาล หลังจากทนทรมานจากการโดนโบย นางก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้โมโหนัก อาจเป็นเพราะชายตรงหน้าช่างมีท่าทางยั่วโมโหเสียเหลือเกิน เขาคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงชอบมาข่มขู่ แม้นางจะไม่ได้ผูกพันกับแคว้นนี้ แต่ไม่มีทางที่นางจะยอมให้คนต่างแคว้นมาเหยียบย่ำแคว้นของสามี แม่ทัพซือนึกทึ่งในตัวหญิงสาว นางดูบอบบาง แต่อดทนกว่าผู้ชายบางคนเสียอีก ซ้ำยังกล้าจ้องหน้าเขาแบบไร้ความยำเกรงอีกด้วย ทั้งที่ตามตัวเต็มไปด้วยบาดแผล ผู้หญิงแบบนี้หายากจริงๆ ขณะที่ทั้งคู่จ้องตากันแบบไม่มีใครยอมใคร ด้านนอกก็เกิดความวุ่นวายขึ้น ทหารคนหนึ่งพุ่งพรวดเข้ามารายงาน หน้าตาแตกตื่น
ท่านแม่ทัพซือ นางหอบลูกหนีไปแล้ว เอาอย่างไรดีขอรับ ตามล่านาง เอาเด็กกลับมาให้ได้
ซือลู่รีบออกไปตามล่าหลินเชียนจือ ดูท่าทางเขาจะเป็นกังวลเรื่องเด็กมาก ไปเซียงซิ่วลองขยับข้อมือดู พบว่าเชือกที่ผูกไว้แน่นหนา ยากจะหลุดไปได้ ทว่านางเติบโตมากับรายการโทรทัศน์ เคยเห็นฉากนี้ในละครมาก่อน หญิงสาวกวาดตามองไปรอบๆ ว่ายังมีคนอื่นอยู่แถวนี้หรือเปล่า เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใคร ก็ยกขาขึ้น แล้วดึงมีดสั้นที่ซ่อนไว้ตรงข้อเท้าออกมา ต้องขอบคุณหลงเหิงจริงๆ ที่ทำให้นางได้เรียนรู้เรื่องการดัดตัว หญิงสาวรีบตัดเชือกที่มัดข้อมือด้วยความรีบร้อน ทำให้ผ้าเฉือนข้อมือเป็นแผล ไปเซียงซิ่วพยายามไม่ใส่ใจความเจ็บปวด ตัดเชือกจนขาดได้ในที่สุด จากนั้นนางก็หนีออกมา ด้านนอกมีทหารยามเดินตรวจตรา แต่ตอนนี้ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการหาตัวแม่นางหลินและเด็ก จึงเป็นโอกาสดีที่นางจะหนี ไปเซียงซิ่วลอบออกจากค่าย โดยแฝงตัวในเงามืด ทว่าเมื่อเดินไปได้ครึ่งทาง ก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง ในฐานะที่เพิ่งเป็นแม่ การได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ทำให้นางอดใจไม่ไหว จึงต้องตัดสินใจหยุดดูเหตุการณ์ เห็นแม่ทัพซือกำลังลากหลินเชียนจือที่หอบลูกหนีกลับมายังค่าย คุณหนูหลินทั้งร้องไห้ทั้งตะโกนขอความเห็นใจ
ได้โปรดปล่อยเราแม่ลูกไปเถอะ ให้พวกข้าได้กลับบ้านเถอะ หากไม่คิดว่าเจ้าเป็นแม่เด็ก ข้าคงจะฆ่าเจ้าไปแล้ว ส่งเด็กมาซะดีๆ ถ้าไม่อยากตาย
ไม่ ข้าไม่ให้ นี่ลูกของข้า
เอาตัวเด็กมา
อย่า ข้าขอร้องล่ะ ไปเซียงซิ่วได้แต่มอง ไม่กล้าขยับเขยื้อน คิดว่าจะรอให้กลุ่มคนตรงหน้าเดินไปก่อน แล้วค่อยหนีต่อ หญิงสาวเห็นทั้งสองแย่งเด็กกันไปมา โดยไม่สนใจว่าเด็กจะเจ็บ เพราะถูกลูกหลงจนร้องเสียงดังไม่หยุด ทันใดนั้นเอง แรงที่กระชากกันไปมา ก็ทำให้เด็กน้อยกระเด็นหลุดจากมือ ลอยมาทางที่ไปเซียงซิ่วซ่อนตัวอยู่ หญิงสาวเห็นก็ตกใจมาก รีบกระโดดออกจากที่ซ่อน เอื้อมมือออกไปจนสุดแขน ตั้งใจจะรับเด็กไว้ แต่เพราะนางอยู่ห่างเกินไป จึงพุ่งตัวไปช่วยไม่ทัน เด็กน้อยตกหัวกระแทกพื้น ผ้าที่ห่อตัวเปิดออก ให้เห็นร่างน้อยที่นอนแน่นิ่งอย่างผิดปกติ หัวใจไปเซียงซิ่วเหมือนจะหยุดเต้น นางคุกเข่าลงข้างตัวเด็ก เห็นศีรษะเล็กอาบไปด้วยเลือด เขาจากไปเสียแล้ว ราวกับเวลาหยุดหมุน เมื่อทุกคนรวมทั้งไปเซียงซิ่ว นิ่งเงียบไม่ไหวติง นางรู้ดีที่สุดว่าความรู้สึกของคนเป็นแม่นั้นเป็นอย่างไร ไปเซียงซิ่วอุ้มร่างเด็กน้อยขึ้นมาในอ้อมแขน เงยหน้ามองหลินเชียนจือ รวบรวมความกล้า แล้วพูดความจริงออกมาตามตรง เขาไม่อยู่แล้ว
เจ้าว่าอะไรนะ เจ้าว่าอะไร
น้ำตาเอ่อล้นจากสองตาหลินเชียนจือ นางตะโกนแบบไม่อยากจะเชื่อ เขาตายแล้ว ไม่ เป็นไปไม่ได้ ลูก ลูกข้า หลินเชียนจือร้องไห้ พึมพำซ้ำๆ ส่ายหน้าไปมาอย่างคนที่ควบคุมสติไม่อยู่ แม่ทัพซือที่ยืนอยู่ด้านข้าง มีสีหน้าโกรธเกรี้ยว หมดความอดทนทันที เขาตบหน้าหลินเชียนจือสุดแรง แล้วตวาดใส่เสียงดังลั่น
หยุดร้องซะ ในเมื่อเด็กไม่อยู่แล้ว เจ้าจะมีประโยชน์อะไร ทหารนำตัวนางไปที่กระโจมนางลม
ท่านจะทำอย่างนี้กับข้าไม่ได้ ถึงอย่างไร น้องชายของท่านก็เป็น
น้องชายของข้าทำไม เจ้าไม่ได้เป็นอะไรกับเขาสักหน่อย เจ้าบอกเองว่า เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกเขา
เราได้โปรดเถอะ อย่าส่งข้าไปที่กระโจมนางล้มเลย นางนั่นไง นางนั่นแหละที่ผิด นางร่วมมือกับหลงเหิงฆ่าน้องชายท่าน ทำไมไม่ให้นางมากับข้าด้วย หลินเชียนจือชี้ไปที่ไปเซียงซิ่วอย่างคนเสียสติ ใบหน้าเต็มไปด้วยความเกลียดชัง
นางควรช่วยรับตัวลูกข้าเอาไว้ แต่นางไม่ช่วย นางตั้งใจจะฆ่าลูกข้า
ไปเซียงซิ่วมองเด็กน้อยในอ้อมแขน แม้จะเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ แต่เด็กคนนี้ก็น่าเอ็นดูเหลือเกิน เด็กน้อยมีรอยบุ๋มบนแก้มเล็กๆ ดูไปแล้วพ่อของเขาอาจจะไม่ใช่ต้วนอินยิง เพราะเขาคล้ายลั่วอินเจินอยู่เหมือนกัน แต่ว่าใครจะเป็นพ่อนั้นก็ไม่มีผลใดๆอีกแล้ว เด็กน้อยที่แสนจะบริสุทธิ์ต้องจากไปเพราะการแย่งชิงของผู้ใหญ่ อนาคตของเขาที่อาจจะได้เป็นอ๋อง ตอนนี้กลับกลายเป็นร่างที่ถูกฝังใต้ดิน อันเหน็บหนาวแทน สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ ถึงจะอยู่ในเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเพียงนี้ คนเป็นแม่กลับคิดถึงแต่ความแค้นส่วนตัว พยายามลากคนอื่นให้ลงนรกไปกับตัวเองด้วย ช่างน่าเศร้าใจจริงๆ ไปเซียงซิ่วรู้สึกเสียใจ และสงสารชะตากรรมของเด็ก ขณะเดียวกัน ความโกรธที่มีต่อหลินเชียนจือก็พุ่งสูงขึ้น ในเมื่อตอนนี้แม่ทัพซือรู้แล้วว่านางมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชายเขา ชะตากรรมของนางก็คงไม่พ้นความตายเหมือนกัน ไปเซียงซิ่วจึงปลดปล่อยโทสะออกมาแบบไม่ไว้หน้าใคร นางอุ้มเด็กด้วยความอ่อนโยน เดินไปหยุดลงตรงหน้าหลินเชียนจือ จ้องตาอีกฝ่ายนิ่ง แล้วต่อว่าอย่างเดือดจัด
เป็นโชคร้ายของเด็กที่เกิดมาเป็นลูกเจ้า เจ้าพูดอะไร เจ้าพูดบ้าอะไร อย่างน้อย ลูกชายของข้าเขาก็รู้ว่าใครคือพ่อแม่เขา แล้วเจ้าล่ะ เพราะการกระทำของเจ้าที่ทำให้เด็กต้องพบจุดจบแบบนี้ เจ้าไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนข้า หากเจ้าและหลงเหิงไม่ฆ่าต้วนอิ่นยิง ข้าจะโดนจับมาได้ยังไง เจ้าบ้าไปแล้วหรือ สมองน่ะมีหรือเปล่า ข้าจะบอกอะไรให้ หากเจ้ายอมแต่งงานกับหลงเหิงตั้งแต่แรก แทนที่จะไปกับผู้ชายคนนั้นทีคนนี้ที เจ้าก็คงได้เป็นชายาอ๋อง อยู่อย่างสุขสบายในจวนไปแล้ว แต่เปล่าเลย เจ้ากลับเกลียดหลงเหิง เอาตัวปกป้องลั่วอินเจิน แล้วเป็นไงล่ะ ขนาดลั่วอินเจินทำหลายอย่างเพื่อเจ้า แม้กระทั่งเสี่ยงชีวิต พาเจ้าหนีจากงานแต่ง ยอมออกจากยุทธภพ ตั้งใจจะไปใช้ชีวิตอยู่กับเจ้า แต่เจ้าก็ยังไม่พอใจ เจ้ากลับมาตามล้างแค้นให้ต้วนอินยิง เมื่อได้ยินว่าเขาถูกฆ่า ถามตัวเองเถอะ เจ้าน่ะคือผู้หญิงประเภทไหน ผู้หญิงอย่างเจ้า ขนาดแม่แท้ๆเห็น ยังต้องเบือนหน้าหนีเลย คิดถึงแต่ตัวเอง รู้บ้างไหม ว่าคนอื่นก็มีหัวใจไม่ต่างกัน
ไปเซียงซิ่วระเบิดคำพูดแบบไม่มียั้ง เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดทำให้นางสุดจะทนกับผู้หญิงคนนี้แล้ว เรื่องของลั่วอินเจิน นางรู้เพราะเขามานั่งกินเหล้าจนเมา แล้วระบายออกมาจนหมด ไปเซียงซิ่วอยากจะบีบคอนางเอกให้ตายตรงนี้จริงๆ แต่อย่างน้อยเมื่อได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจมานาน ก็ทำให้รู้สึกโล่งขึ้นมาบ้าง หลินเชียนจือไม่เคยถูกต่อว่ารุนแรงเช่นนี้มาก่อนในชีวิต เหมือนจู่ๆโดนน้ำเย็นสาดใส่หน้าอย่างจัง นางได้แต่ยืนนิ่ง พูดไม่ออก สมองพยายามนึกหาถ้อยคำตอบโต้ แต่ไปเซียงซิ่วพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาหมดแล้ว จึงยื่นร่างเด็กทารกในมือให้
เอาไป ลูกชายเจ้าไง ไม่ นั่นไม่ใช่ลูกข้า ลูกข้าเป็นเด็กดี เขาน่ารัก แล้วก็ชอบทำเสียงเอิ๊กอากด้วย นี่ไม่ใช่เขา ไม่ใช่
นางผลักมือไปเซียงซิ่วอย่างแรง จนร่างเด็กน้อยเกือบจะหลุดจากมือหญิงสาว โชคดีที่ไปเซียงซิ่วยังประคับประคองร่างเล็กไว้ได้ ไม่อย่างนั้นเด็กน้อยที่น่าสงสารคงต้องหล่นลงพื้นอีกครั้ง สีหน้าแม่ทัพซือยิ่งกราดเกรี้ยวมากขึ้น เพลิงโทสะลุกโชนสั่งเสียงกร้าว
ทหาร จับพวกนางไว้
จากนั้นเขาก็ชายตามองร่างไร้วิญญาณที่อยู่ในอ้อมแขนไปเซียงซิ่ว
จัดการทำศพให้เด็ก
ทหารนายหนึ่งเดินมาหาไปเซียงซิ่วนางถอนหายใจส่งร่างเด็กน้อยให้ จากนั้นก็ไม่ได้หันไปมองแม่ทัพซืออีกเลย เฮ้อ หมดโอกาสหนีแล้วยังช่วยชีวิตเด็กไม่ได้ด้วย ตอนนี้ไปเซียงซิ่วรู้สึกแย่มาก และที่แย่ยิ่งกว่านั้นก็คือ นางถูกขังไว้ในห้องเดียวกันกับหลินเชียนจือ หญิงสาวแทบไม่ได้นอนเลย เพราะยายนางเอกเอาแต่ก่นด่านางทั้งคืนไม่จบไม่สิ้น ไปเซียงซิ่วคิดว่าอีกฝ่ายคงเก็บกดมานาน พอได้โอกาสก็ระบายแค้นไม่ยอมหยุด แถมยังจ้องนางอย่างเคียดแค้น ราวกับอยากจะฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆทว่าไปเซียงซิ่วไม่พูดอะไร เพราะนางพูดทุกอย่างไปก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นนางจึงแค่ทำเหมือนอีกฝ่ายไม่มีตัวตน ตอนเช้า หลินเชียนจือถูกนำตัวไปสอบสวนเป็นคนแรก แม่ทัพซือยังสงสัยเรื่องตัวตนที่แท้จริงของไปเซียงซิ่วว่าเป็นใครกันแน่ เขาจึงเริ่มสอบสวนจากหลินเชียนจือ เพราะรู้ว่านางไม่ใช่คนประเภทยอมเสียสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองอยู่แล้ว สมองของนางมีแต่เรื่องรักใคร่และผู้ชายเท่านั้น การสืบสวนนางนานกว่าปกติเล็กน้อย เมื่อหลินเชียนจือกลับเข้ามา แก้มทั้งสองข้างก็บวมเป่ง ราวกับเพิ่งโดนทำร้าย ต่อมาก็เป็นคราวของไปเซียงซิ่ว ถึงเวลาแล้วสินะ เฮ้อ ถ้าไม่ใช่เพราะต้องการช่วยเด็ก นางก็คงหนีไปได้แล้ว แต่ไปเซียงซิ่วก็รู้ดีว่า หากต้องตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันอีกครั้ง นางก็คงเลือกช่วยเด็กอยู่ดี เพราะหากนางทำเมินเฉย นางก็คงไม่อาจสู้หน้าตัวเองได้ อีกอย่าง ตอนนี้นางก็เป็นแม่คน ลูกของหลินเชียนจือ ทำให้นางนึกถึงลูกชายตัวเอง พอคิดมาถึงตรงนี้ ไปเซียงซิ่วก็น้ำตาคลอเบ้า เสี่ยวหลินอาจต้องเสียแม่ตั้งแต่แบเบาะ อยากรู้จัง หากเขาโตขึ้นจะยังจำนางได้ไหม ถึงจะเศร้า แต่ไปเซียงซิ่วก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ คงน่าอายสิ้นดี หากร้องไห้ต่อหน้าศัตรู นางจึงเชิดหน้า แล้วเดินเข้าไปในกระโจม
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ